สวัสดีค่ะห้างเพชรทองชินเยาวราชนะคะสร้อยคอรุ่นนี้งานเกลียวเชือกนะคะ สวยมากเลยน้ำหนัก 3 บาท และจี้มังกรทองรุ่นนี้น้ำหนัก 3 บาทเซตนี้เท่ากับ 6 บาท จี้มังกรใหญ่สวยมากค่ะสำหรับใครชอบงานไซส์เล็กมีน้ำหนัก 2 บาทด้วยนะคะ รุ่นนี้ 3 บาท รุ่นนี้ 2 บาทค่ะ น้ำหนักทอง 96.5% ค่ะ 2 บาท 80,000 กว่าบาทนะคะ 3 บาทประมาณแสนกว่าบาทค่ะ สวยมากเลยอลังมาก สร้อยคอ 3 บาท จี้ 3 บาท แล้วก็มีจี้มังกรรุ่นนี้น้ำหนัก 2 บาทค่ะ เสริมความสิริมงคลมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ จี้มังกรทองค่ะ แล้วก็นี่ค่ะงานสินค้ามาเข้าใหม่ๆเลย รุ่นนี้งานเบนซ์ค่ะ งานเบนซ์นะคะ มีน้ำหนัก 3 บาท 5 บาทครบไซส์ค่ะ รุ่นนี้งานคดกิจนะคะ เบนซ์กลมค่ะ รุ่นนี้น้ำหนัก 3 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเบนซ์น้ำหนัก 10 บาทด้วยค่ะ รุ่นนี้ความยาวไซส์สวมหัวได้นะคะ น้ำหนัก 10 บาท คอเสื้อข้อมือน้ำหนัก 10 บาทนะคะ รุ่นนี้งานแปะเสากลมค่ะ น้ำหนัก 10 บาท ใหญ่สวยอลังค่ะ แล้วก็จะมีสร้อยคองานซีลีนค่ะ รุ่นนี้น้ำหนัก 5 บาทสวยมาก นี่เวลาใส่ก็คือจะรอบคอประมาณนี้นะคะ 5 บาท สวยงามค่ะ งานกำลังยอดนิยมเลยนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็มีบิดซ้อนค่ะ น้ำหนัก 3 บาทค่ะ รุ่นนี้น้ำหนัก 3 บาทบิดซ้อนนะคะ ใส่ได้ทั้งหญิงและชายค่ะ สามารถแขวนพระได้นะคะ รุ่นนี้ สามารถใส่กับจี้มังกรก็ได้ค่ะ สวยงามค่ะ รุ่นนี้อลังสุดๆสร้อยข้อมือสร้อยคอ 3 บาทนะคะ จี้ 3 บาทค่ะ แล้วก็จะมีสร้อยคอน้ำหนัก 1 บาทค่ะ งานเข้าใหม่ๆเลย สวยมากสร้อยคอ 1 บาทงานเบนซ์ล้วนสั้นกลางยาวครบไซส์นะคะ แล้วก็จะมีเบนซ์กลมด้วย แล้วก็จะมีรุ่นนี้เป็นงานจี้ค่ะ เป็นงานขั้นตุ้มนะคะ สวยมาก น้ำหนัก 1 บาทค่ะ งานขั้นตุ้มสวยๆนะ ขั้นตุ้มแบบเยอะมากค่ะ มีแบบเลือกให้จุเลยนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็จะมีงานพร้อมจี้รุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้ 1 บาททั้งหมดนะคะ จะมีจี้หัวใจดิสโก้ แล้วก็เป็นงานทรายค่ะ รุ่นนี้ 1 บาท สายจะเป็นงานเบนซ์กลมค่ะ ใส่สวยใหญ่อลังแน่นอนค่ะ ต้อนรับปีใหม่นี้ค่ะ นี่แล้วก็งานขั้นตุ้มนะ สวยๆมากๆเลย แวะเข้ามาชมมาเลือกกันได้นะคะ รุ่นนี้สร้อยคอ 1 บาทค่ะ แล้วก็จะมีรุ่นนี้ค่ะ ลูกค้าถามหาเยอะมากเบนซ์แพรนะคะ หัวใจน้ำหนัก 2 สลึงเท่านั้น เป็นงานพร้อมจี้หัวใจแล้วค่ะ 2 สลึงค่ะ 2 สลึงนะคะ รุ่นนี้ 20,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็จะมีสร้อยคอน้ำหนัก 3 สลึง งานเข้าสวยๆค่ะ ตุ้มสวยๆเลย น้ำหนัก 3 สลึงค่ะ รุ่นนี้สร้อยคอ 3 สลึงตุ้มมีนาค่ะ สวยมาก อยากให้เข้ามาเลือกชมกันนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ว่างมาก็สามารถแคปภาพสอบถามผ่านเพจแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ รุ่นนี้ 3 สลึงค่ะ สายจะเป็นงานเบนซ์กลมนะคะ ขั้นตุ้มแล้วก็งานทรายนะคะ รุ่นนี้ 3 สลึงค่ะสร้อยคอ 3 สลึงนะคะ ข้อมืองานเข้าใหม่ๆค่ะ รุ่นนี้น้ำหนัก 2 บาทค่ะ เป็นงานทอง 2 สีนะคะ สวยมาก สีขาว สีทองค่ะ แล้วก็สีพิงค์ค่ะ 3 สีค่ะ รุ่นนี้ สวยมากเลย ยิ่งโดนไฟก็คือจะยิ่งแวบค่ะ แล้วก็ความยาวสามารถปรับได้นะคะ รุ่นนี้ ไซส์ 15 ถึง 18 ค่ะ จะมีห่วงทดแบบนี้นะคะ รุ่นนี้ข้อมือ 2 บาทนะคะ ข้อมือ2บาทแล้วก็จะมีเลสหัวใจรุ่นนี้ค่ะ2บาทค่ะเป็นงาน3สีเหมือนกันสีทองสีขาวสีพิงค์ค่ะ น้ำหนัก3บาทค่ะ น้ำหนัก2บาทค่ะขอโทษค่ะ2บาทนะคะรุ่นนี้ นี่งาน2สีสวยๆค่ะ2บาท แล้วก็จะมีเต่านินจาค่ะห้อยหัวใจดาวค่ะ ห้อยหัวใจดาวรุ่นนี้2สลึงค่ะแล้วก็มีหัวใจคู่ด้วยดิโก้นะคะ รุ่นนี้2สลึงใครชอบหนาๆใหญ่ๆแนะนำเลยค่ะสวยมากน้ำหนัก2สลึงค่ะโรมิโอรุ่นนี้น้ำหนัก1สลึงค่ะ ข้อมือ1สลึงโรมิโอเข้าเพิ่มแล้วนะคะเป็นงานเลสใส่ได้ทั้งหญิงและชายเช่นกันค่ะเบนซ์แพรค่ะน้ำหนัก2สลึงค่ะเป็นงานห้อยหัวใจที่ปลายนะคะเป็นงานสั่งทำพิเศษนะคะรุ่นนี้เข้าแล้วนะความยาวไซส์14นะคะ14ถึง18เลยนะคะน้ำหนัก2สลึงเท่านั้นเดี๋ยวลองเส้นเดี่ยวๆนะคะน้ำหนัก2สลึง20,000กว่าบาท รุ่นนี้2สลึงนะคะข้อมือเปียหางกระรอกเข้าแล้วค่ะน้ำหนัก1บาทงานใหญ่ๆค่ะ ใส่ปีใหม่นี้ค่ะสวยมากเลยข้อมือ2บาทค่ะงานห้อยหัวใจถุงทองค่ะความยาวสั้นสุดอยู่ที่ประมาณ13เซนนะคะแล้วก็จะมีรุ่นนี้ค่ะ เป็นงานมัดกลางนะคะห้อยหัวใจดิสโก้ค่ะแล้วก็มีห้อยหัวใจดาวรุ่นนี้น้ำหนัก2บาทค่ะ2บาท80,000กว่าบาทค่ะข้อมืองานดอกไม้ค่ะ ซื้อฝากคุณแม่ก็ได้นะคะงานดอกไม้รุ่นนี้น้ำหนัก3บาทค่ะ งานเลสค่ะน้ำหนัก3บาทเลสรุ่นนี้จะเป็นงานห้อยหัวใจที่ปลายด้วยค่ะรุ่นนี้3บาทค่ะ แล้วก็จะมีบิดยุ่งค่ะบิดยุ่งรุ่นนี้น้ำหนัก2สลึงและ1สลึงค่ะ1สลึงประมาณ11,000กว่าบาท2สลึง20,000กว่าบาทค่ะ1สลึงนะมีหลายความยาวสอบถามกันมาได้เลยค่ะเลสบิดยุ่งสวยมาก ไซส์1สลึงค่ะ ใส่ได้ทั้งหญิงและชายนะคะ นี่น้ำหนัก1สลึงค่ะ รุ่นนี้2สลึงค่ะความยาวครบไซส์ค่ะ สวยงามบิดยุ่ง ลายเลสค่ะใส่ได้หญิงและชายนะใส่สวยแน่นอนค่ะไม่ผิดหวังค่ะรุ่นนี้2สลึงค่ะ แล้วก็จะมีบิดยุ่งซ้อนด้วยค่ะน้ำหนัก2สลึงค่ะเข้าเพิ่มแล้ว สวยงามใหญ่ค่ะ งานเปียค่ะใครชอบงานแพรๆนะคะเปีย2สลึงค่ะ นี่ค่ะแล้วก็จะมีบิดยุ่งรุ่นนี้น้ำหนัก1บาทค่ะบิดยุ่งบิดซ้อนค่ะ1บาทครบไซส์เช่นกันค่ะสอบถามไซส์ได้ นี่บิดซ้อนค่ะน้ำหนัก1บาทสวยมากเลย ใหญ่สวยค่ะ1บาท1บาท40,000กว่าบาทนะคะ บิดยุ่งค่ะ นี่ค่ะหลายไซส์นะนี่เข้าเยอะมากน้ำหนัก1สลึง2สลึงค่ะ แล้วก็รุ่นนี้สวยมากเลยมีแต่แบบว่านี่คนตามหางานแปดเซียนห้อยหัวใจดิสโก้ค่ะ สวยจริงๆค่ะรุ่นนี้น้ำหนัก2สลึงค่ะ เนี่ยยิ่งโดนไฟก็คือจะเงาวิงวิงเลยค่ะรุ่นนี้2สลึงลายยอดนิยมค่ะรุ่นนี้สวยมาก ข้อมือ1บาทค่ะ8กลม8เสากลมนะคะรุ่นนี้แล้วก็เป็นงานโซ่ค่ะโซ่แบบวัยรุ่นนะโซ่ก็คือมีความยาวปรับลดได้เช่นกันไซส์15ถึง17ค่ะ แล้วก็จะมีเลสบิดยุ่งค่ะแล้วก็ห้อยหัวใจดาวนะคะ ห้อยหัวใจดาวตรงกลางรุ่นนี้งานใหม่ล่าสุดเลยค่ะสวยงาม ข้อมือ1 บาทนะคะ แล้วก็จะมีรุ่นนี้ค่ะ เป็นงานตะกร้อหัวใจดาวค่ะ เป็นงานตำลึงถุงทองค่ะ แล้วก็จะมีรุ่นนี้ข้อมือ1 บาทสวยๆเลย งานห้อยหัวใจดาวสวยๆค่ะ สายจะเป็นงานสรวิทย์นะคะ สวยมากเข้าครบไซส์เช่นกันค่ะ มาเลือกชมกันได้ หรือใครไม่ว่างมาแคปภาพทักออนไลน์ได้เลยค่ะ น้ำหนัก1 บาทค่ะ สายสรวิทย์8เสากลมค่ะ สวยมากเลย งานรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ สั่งทำพิเศษนะคะ รุ่นนี้สวยมาก สวยจริงๆค่ะเนี่ย สวยมากเลย หัวใจดิสโก้ด้วยค่ะ เงาแวบๆต้อนรับ รุ่นนี้คอ1 บาทค่ะ งานเบนซ์นะคะ เบนซ์แล้วก็มีขั้นเพชรค่ะ รุ่นนี้งานยอดฮิตค่ะ1 บาทสร้อยคอน้ำหนัก10 บาทค่ะ ใครชอบงานใหญ่ๆค่ะ เบนซ์โฟมสวยค่ะ ความยาวใส่สวมหัวได้ สวยมากตัวนี้10 บาทนะคะ แล้วก็สร้อยคอ5 บาทค่ะ รุ่นนี้ ทาโร่5 บาทค่ะ ใครชอบงานโป่งๆใหญ่ๆค่ะ5 บาทค่ะ ทาโร่5 บาทค่ะสรวิทย์หัวมังกร5 บาทค่ะ5 บาท200,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็จะมีงานเบนลุงตะวันค่ะ รุ่นนี้น้ำหนัก3 บาทสรวิทย์หัวมังกรค่ะ3 บาทค่ะ สวย ความยาวไซส์สวมหัวได้ค่ะรุ่นนี้สรวิทย์หัวมังกร ใครชอบใหญ่ๆนะคะ แล้วหัวมังกรด้วยแนะนำสรวิทย์เลย รุ่นนี้3 บาทเท่านั้นค่ะ เบนซ์3 บาทค่ะ แล้วก็ใครชอบงานใหญ่ๆคดกิจตัดลายค่ะ รุ่นนี้น้ำหนัก2 บาทเท่านั้นค่ะ2 บาท 80,000 กว่าบาทค่ะ งานเบนซ์ครบไซส์เช่นกันค่ะ1 สลึง2 สลึง1 บาทค่ะ โซ่กล่องค่ะ โซ่กล่องเป็นงานขั้นตุ้มน้ำหนัก2 สลึงนะคะ รุ่นนี้งานตุ้มสวยๆค่ะ โซ่กล่องค่ะ แล้วก็จะมีงานข้อมือหลุยนะคะ รุ่นนี้น้ำหนัก2 สลึงค่ะ มีสร้อยคอเข้าเซ็ตด้วยสร้อยคอจะเป็นรุ่นนี้นะคะสร้อยคอใส่ก็คือจะประมาณนี้นะคะ รอบคอเข้าเซ็ตกับข้อมือ ข้อมือน้ำหนัก2 สลึงค่ะ ข้อมือ2 สลึงนะ ส่วนสร้อยคอน้ำหนัก1 บาท แล้วก็จะมีรุ่นนี้เป็นสร้อยคอน้ำหนัก1 สลึงงานคาเทียแบบวัยรุ่นมาก อันนี้สาวๆคือชอบเลยนะคะ รุ่นนี้ ใส่จะประมาณนี้นะคะ น่ารักแบบวัยรุ่นค่ะ1 สลึงค่ะ ประมาณ 12,000 นะคะ รุ่นนี้1 สลึงทอง 96.5% ค่ะ ข้อมือสวยๆค่ะ แล้วก็รุ่นนี้สร้อยคอน้ำหนัก3 บาท งานขั้นตุ้มต่างๆ สวยมากค่ะ ตุ้มมีนาค่ะ ใครชอบตุ้ม3 เม็ดพิกุลนะ รุ่นนี้ก็สวย นี่ใส่จะประมาณนี้งานขั้นตุ้ม3 บาทค่ะ รุ่นนี้สร้อยคอ3 บาท แล้วก็ใครชอบใหญ่ๆ3 บาท รุ่นนี้คือสวยมากนะคะ สวยมาก3 บาท ใหญ่เลยค่ะ รุ่นนี้ 3 บาทเท่านั้นแสนกว่าบาทค่ะ แล้วก็จะมีสร้อยคอค่ะสรวิทย์รุ่นนี้น้ำหนัก 2 บาทค่ะ เบนกลม 2 บาทค่ะ เบนเส้นใหญ่ๆ5 บาทนะคะ แล้วก็งานเข้าใหม่เป็นงานเดทหลุยตัวนี้ค่ะ สวยมากวัยรุ่น น้ำหนัก 1 บาทนะคะ สนใจแบบไหนแคปภาพทาง inbox เพจ Facebook ห้างเพชรทองชินได้นะคะ สวัสดีค่ะ